มาดูข้อนี้นะ เขาบอกว่าหาแรงในแต่ละชิ้นส่วนของโครงถักระนาบดังภาพ ก็คือเขาจะให้หาแรงของชิ้นส่วนภายในของรูปนี้นะ ก็คือมีแรง เอ ซี นะ มี เอ บี แล้วก็มีแรง บี ซี ก็คือเริ่มแรกเนี่ยเราจะมาวาด free body กันก่อน ปั๊บ เป็นอย่างนี้นะ ทีเนี้ยพอเราวาด free body มาเราจะสังเกตว่าตรงเนี้ยเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ถ้าเราแบ่งครึ่งตรงเนี้ย ตรงนี้จะยาวหนึ่ง ตรงนี้จะยาวหนึ่งถูกไหม ก็คือตามนี้เป็นหนึ่ง สอง ใช้พีทาโกรัสหาหนึ่งกำลังสองบวก a กำลังสองเท่ากับสองกำลังสอง พอได้ออกมามันก็จะเป็นรูทสามนะ เพราะว่าตรงนี้คือสี่ ตรงนี้รูทสามกำลังสองก็ได้สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ต่อไปเนี่ยเราจะให้ตรงเนี้ยเป็นเซตาหนึ่ง เซตาสอง เซตาสาม ตามที่เราเขียนเลย ตรงนี้มีแรงลงมาเจ็ดสิบห้า ต่อไปเรามาดูที่ support นะ อันเนี้ยเป็น pin แสดงว่ามีแรงทั้งแกน x แล้วก็แกน y ส่วนตรงเนี้ยเป็น roller แต่ว่าเป็น roller ที่ตั้งอยู่ในแกน y นะ ก็คือตั้งอยู่อย่างนี้ แสดงว่ามีแรงแค่ในแนวแกน x ก็คือ ซี เอ็กซ์ นะ ทีนี้เราได้รูปมาแล้ว ต่อไปเราจะหา reaction กันก่อน อันดับแรกเลยเราจะให้ sigma เอฟ วาย เท่ากับศูนย์ เราจะให้ขึ้นเป็นบวก จะได้ เอ วาย ลบเจ็ดสิบห้าเท่ากับศูนย์ เอ วาย ออกมาก็เลยเท่ากับเจ็ดสิบห้ากิโลกรัม ต่อไปเราให้ซิกมาโมเมนต์ที่จุด A เท่ากับศูนย์ เราให้ทิศทวนเข็มเป็นบวก เราจะได้ ซี เอ็กซ์ คูณด้วยระยะทางก็คือสองเมตร ลบด้วยเจ็ดสิบห้าคูณด้วยระยะทางก็คือรูทสามเท่ากับศูนย์ ซี เอ็กซ์ ออกมาจะได้เท่ากับเจ็ดสิบห้ารูทสามส่วนสองกิโลกรัม ตรงนี้ ต่อไปพอเราได้แรงแรงของ support แล้วเนี่ย เราจะไปใช้ method of joint ในการหาแรงภายในนะ เรามาเริ่มดูที่จุด C ก่อน จุด C จุด C เนี่ยมีแรง เอ ซี มีแรง ซี เอ็กซ์ แล้วก็มีแรง บี ซี ก็คือตรงนี้ ตรงนี้เป็นตัว B ตรงนี้ A แล้วก็ตรงนี้ C ก็คือมีแรงตรงนี้นะเป็น เอ ซี เป็น ซี บี มีแรง ซี เอ็กซ์ ก็คือมีทั้งหมดสามแรงเนาะ เราก็จะมาวาดพลอตเป็นจุดจะได้อย่างนี้ อันนี้เป็น เอ ซี บี ซี แล้วก็ ซี เอ็กซ์ ต่อไปเราจะใช้ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ เราจะให้ด้านขวาเป็นบวก ในที่นี้เนี่ยจะมี ซี เอ็กซ์ กับ บี ซี เนาะ แต่ว่า บี ซี เนี่ยเราต้องแตกเข้าแกน x แกน y ก่อน ซึ่งเราได้ให้แล้วว่า ตรงเนี้ยคือเซตาหนึ่งที่เรากำหนดไว้ตอนแรกเนาะ ตรงนี้เซตาหนึ่งก็คือมุมนี้ ถ้าแตกเข้าแกน x ก็คือลองใช้ลองใช้ไซน์เซตาหนึ่งเนาะ ก็เลยได้เป็น ซี เอ็กซ์ ลบด้วย บี ซี ไซน์เซตาหนึ่งเท่ากับศูนย์ แต่ ซี เอ็กซ์ เราได้มาแล้วตอนแรกก็คือ เจ็ดสิบห้า square root สามส่วนสอง ลบด้วย บี ซี เราก็ไปดูกันว่าไซน์เซตาหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ ไซน์ก็คือข้ามฉาก ก็คือข้าม ข้ามมุมก็คือ root สามส่วนสอง ก็เป็น บี ซี คูณด้วย square root สามส่วนสองเท่ากับศูนย์ พอแก้ออกมาเนี่ย บี ซี ก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ทีนี้ บี ซี ที่เราได้เนี่ยมันกด มันกดเข้าหาจุดเนาะ แสดงว่ามันคือ compression หรือก็คือเป็นแรงอัดนั่นเอง เราได้แล้วหนึ่งอัน ต่อไปจากรูปเดิมเนี่ย เราจะใช้ sigma fy เท่ากับศูนย์เนาะ sigma fy เท่ากับศูนย์ เราให้ขึ้นเป็นบวก ก็จะมี เอ ซี ลบด้วย บี ซี cos เซตาหนึ่งเท่ากับศูนย์ เอ ซี เรายังไม่ทราบเนาะ บี ซี เมื่อกี้เราหามาแล้วก็คือ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม cos เซตาหนึ่งเราก็ไปดูนะที่เราเขียนไว้ cos เซตาหนึ่งก็คือชิดมุมหารด้วยมุมฉาก ก็คือชิดมุมหารด้วยฉากก็เป็นหนึ่งส่วนสอง ก็เป็นหนึ่งส่วนสองเท่ากับศูนย์ เอ ซี ที่ได้ออกมาเลยเท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดห้าจุดห้ากิโลกรัม แต่ทีเนี้ย เอ ซี เอ ซี มันพุ่งออกจากจุดเนาะ แสดงว่ามันคือ tension หรือก็คือแรงดึง ตอนนี้เราได้สองแรงที่เขาต้องการแล้ว ต่อไปเราจะไปใช้จุด B ในการหาแรงที่สามเนาะ จุด B มีแรง เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม แล้วก็มีแรง เอ บี แล้วก็มี บี ซี ที่เราหาไปเมื่อกี้ ก็คือ สามสิบเจ็ดจุดห้า เอ้ย ขอโทษ เมื่อกี้ที่เราหาคือ เอ ซี นะ ที่คือ สามสิบเจ็ดจุดห้า บี ซี ที่เราหาก็คือ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม เราก็จะมาวาดจุด มันจะได้ประมาณนี้ บี ซี เราหามาเมื่อกี้ ก็คือ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ทีนี้พอเรามาถึงตรงนี้เนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าแค่เราเทียบในแนวแกน x เราก็จะได้ทั้งแรง A เราจะได้แรง เอ บี มาแล้วนะ เราก็เลยทำแค่ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์เนาะ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ เราให้ไปด้านขวาเป็นบวก แต่ว่าในที่นี้เนี่ยแรงมันเฉียงอยู่ แสดงว่าแสดงว่าเราต้องแตกเข้าแกน x ก็คือ จากที่เราให้ตอนแรกไว้เนี่ยว่าอันนี้คือเซตาสอง ก็คือแรงนี้นะเซตาสอง ส่วนอันเนี้ยคือเซตาสามก็คือแรงนี้ก็คือเซตาสาม ก็คือเราจะแตกเข้าทับมุมมาสองทั้งสองด้านเลยเนาะก็เลยใช้คอทั้งสองตัว ก็เป็น บี ซี cos เซตาสองลบด้วย เอ บี cos เซตาสามเท่ากับศูนย์ บี ซี เราได้มาแล้วก็คือเจ็ดสิบห้า ทีนี้เราไปดู cos เซตาสอง cos เซตาสามเนาะ cos เซตาสองเนี่ย cos ก็คือชิดมุมหารด้วยมุมฉาก cos เซตาสองก็คือ root สามส่วนด้วยสอง cos เซตาสามก็เหมือนกันนะก็คือ root สามส่วนด้วยสองแล้วก็เอาไปเขียนเป็น square root สามส่วนด้วยสองลบด้วย เอ บี คูณด้วย square root สามส่วนด้วยสองเท่ากับศูนย์เราจะได้ เอ บี ออกมาเท่ากับ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมเนาะแล้วก็ เอ บี ตัวนี้เนี่ยเป็นแรง tension นะเพราะมันพุ่งออก ทีนี้เราจะได้ทุกอย่างที่เขาถามหาแล้ว ก็ตอบตามนี้เลย ว่า บี ซี เท่ากับ เจ็ดสิบห้า เอ ซี เท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ เอ บี เท่ากับ เจ็ดสิบห้า เป็น compression tension แล้วก็ tension